ทุกคืนหลังสิ้นเสียงระฆังวัดป่า กะทิ แมวขาวมณีขนปุย จะหายตัวไปในความมืดอย่างไร้ร่องรอย จนเจ้าของเริ่มสงสัยว่ามันแอบไปล่าสัตว์ หรือมีบ้านหลังที่สองกันแน่ กล้องขนาดเล็กถูกติดไว้ที่ปลอกคอ เพื่อไขปริศนาลับหลังเที่ยงคืน แต่ภาพที่ปรากฏกลับไม่ใช่การวิ่งไล่หนู หรือการเที่ยวเล่นซุกซนอย่างที่ใครคิด กะทิมุดผ่านพุ่มไม้หนาทึบ และกระโดดเข้าทางหน้าต่างของบ้านพักคนชราที่อยู่ติดกับวัดอย่างเชี่ยวชาญ ราวกับทำมานับครั้งไม่ถ้วน ปลายทางของมันคือห้องพักที่เงียบเหงาของคุณยายป่วยติดเตียงคนหนึ่ง ที่กำลังนอนสู้กับความเจ็บปวดเพียงลำพัง ภาพจากมุมมองปลอกคอ เผยให้เห็นนาทีบีบหัวใจ เมื่ออุ้งเท้าสีขาวเล็กๆ ค่อยๆ ยื่นไปแตะหลังมือที่เหี่ยวย่นของคุณยายอย่างอ่อนโยน กะทิไม่ได้ไปหาของกิน แต่มันไปทำหน้าที่เป็นพยาบาลสี่ขา คอยนอนเบียดให้ความอบอุ่น และปลอบประโลมดวงใจที่โลกเกือบจะลืมเลือนไปแล้ว เสียงครางเบาๆในลำคอของมัน กลายเป็นทำนองเพลงกล่อม ที่ทำให้คุณยายเผยรอยยิ้มออกมาได้ก่อนหลับไหล นี่คือภารกิจลับที่กะทิทำมานานโดยไม่มีใครรู้ และมันพิสูจน์ให้เห็นว่า ความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดไม่จำเป็นต้องมีคำพูดแม้แต่คำเดียว แต่มันคือการอยู่เคียงข้าง ในวันที่ใครบางคนเหงาจับใจที่สุดนั่นเอง